ว่าน่าจะอ้อมแก้วจะได้เป็นฝ่ายสังหารก่อน ตัวต่อตัวออกใกล้ๆได้ทั้งหลังคนจะให้มีเด้อไอ้ทางแดนไอ้ทางเซนน่ะ
มาดู
เพราะว่ามันแนมยาก มันเข่าคือว่าเข่ามันจะได้รู้
ของสีแก้ว
ออกไปทางคางออกทางผู้ไหลทั้งหลังนั่นออกไปเนี่ย
คนเปิด
ให้ นักเตะเพิ่นสองคนนั่นเฮ็ดกันเอง สี่กับกรรมการ
คือมีอยู่3 คน 4 คน
การ ดูความเรียบร้อยในการที่จะรับประตูไปบอกประตูด้วย
ก็อย่าตามแขนออก
ลูกแรกที่เห็นอยู่นี่กับเบอร์ 24 ของอ้อมแก้วเป็นคนยิงก่อน มาลุ้นกันว่าสิเข่าหรือว่าเข่าอ๋อ
ผู้สกัดออกมาได้ เพิ่มสกอร์ยังไม่ได้ของสีแก้ว
ตั้งจุดใหม่กรรมการให้เห็นอยู่เลยว่ามันเกิน
ไปว่ายังไง
เราเชียร์ได้ให้สมาธิกับผู้เล่น
ออกไป
ลูกแรกของอ้อมแก้ว ยิงแล้วโห เข้าไปเสยเลย กรรมการไปเป็นประตู แรก
แล้ว
น้อย จะ ยิงเข้าหรือไม่ตีเสมอถ้าไม่เข้าถือว่ายังเสียเปรียบ ถ้าเข้านั้นก็ถือว่าเสมอ โอ้โห ลูกนี้ เข้าไปเหมือนกัน เสมอกัน เก้า
เปิดเข้าไปใหม่
เบอร์ 20ของอ้อมแก้วคนที่สอง อ้อมแก้วยิงเข้าไปโอ้ ยังเข้าเหมือนเดิม อ้อมแก้วขึ้นนำอยู่ 2-1
3-1โอ้ท้ายเกมของการแข่งขันปรากฏว่าสีแก้วเป็นฝ่ายได้ เติมสกอร์ ผู้เริ่มทำเกมกันใหม่
เบอร์ 5ของธาตุน้อยถ้าเข้าลูกนี้ถือว่าเสมอ โอ้ยังเข้าไป ตีเสมอได้เหมือนกัน เป็นผู้จะมาสังหารลูกนี้
ลูกนี้อยู่ประมาณกึ่งกลางสนาม
ยิงลูกนี้โอ้ก็เข้าไป3 ลูก3 คนยังไม่พลาด ธาตุน้อยนั้น คนต่อ2 1-1 เบอร์ 12ของธาตุน้อยคนที่3ของธาตุน้อยถ้ายิงเข้าถือว่าเสมอ ถ้าไม่เข้าก็เสียเปรียบ1 ลูก
กับ ยืนซื้อ ถอดเอาแนวรับออกเอาแนวรุก
โดนปัดเอาไว้ได้อ้อมแก้วนั้นผู้รักษาประตูนั้น ลงลูกนี้ไม่ผ่านผู้รักษาประตูถือว่าอ้อมแก้วนั้นได้เปรียบนำอยู่ 3-2
ใต้ของสนาม สับขาหลอกลูกนี้ลากไปหลุดไปแล้วสีแก้ว
35 ของอ้อมแก้วเดินมา
ลากบอลมาตาด้วยความเร็วลูกนี้สตาร์ทด้วยความเร็วน้องกูตามไปน้องกูได้บอล
ผู้สังหารคนที่สี่ นั้น
ได้น้องกูสกัดมาได้ไปมาทางสีแก้วอีกครั้งหนึ่งยังอยู่ที่สีแก้ว
จะเข้าหรือไม่ถ้าเข้าก็ถือว่าได้เปรียบ
แก้วลากบอลลงไปจังหวะดีๆคือหลังมาทีมน้องกู
เข้าไปโอ้โห ตายแล้วทางธาตุน้อยนั้น
หมายเลข7ของตั้งใจของสีแก้ว ตัดสินใจเปิดโยกบอลมาให้กับแนวรุกผู้รักษาประตูของน้องครูออกมารับไม่ได้ผู้รักษาประตูของน้องครูได้บอลเปิดเร็วทันทีลูกนี้
ถ้าเข้าก็คงจะเป็นการตีเสมอ
สีแก้วหมายเลข7 มองไปเข้าทางหมายเลข 7ของน้องครูมองมาใหม่ลูกนี้หมายเลข29มองไปอยู่ที่หมายเลข29ของสีแก้วสกัดบอลจังหวะนี้มา
เดี๋ยว
ลูกนี้ไลแมนยกธงบอกว่าล้ำหน้า
ก็ยิงเข้าไปอยู่ยังเข้าอยู่ยังได้หายใจ สุดท้ายของทางอ้อมแก้วนั้น
39จ่ายไม่ได้กลาง เยี่ยมได้ดียังอยู่ที่น้องครูหมายเลข7จ่ายบอลตรงนี้ทันไหมโอ้จับบอลยาวไปสีแก้วเข้าเร็วทันทีลูกนี้ยังอยู่ที่สีแก้วแต่บอลจ่ายมา12 12เปลี่ยนแปลงไปด้านทิศใต้ของสนามให้หมายเลข46ตัดสินใจจ่ายบอลเข้ามาหมายเลข
ลูกนี้ถือเบอร์30ของอ้อมแก้ว
น้องครูเปิดไปติดสีแก้วเป็นลูกทุ่มของน้องครูด้านทิศใต้ของสนาม
ถ้าเข้าชนะเลย ถือว่าอ้อมแก้วนั้นได้ทำได้ดีกว่าคนสุดท้ายของอ้อมแก้วนั้นยิงเข้า5ลูก นำธาตุน้อยไปเรียบร้อยเข้าไปชิงที่1กับขนวนนั้นคือทีมอ้อมแก้วชิงที่3กับ นั้นคือทีม น้อยเจอกับน้องเล็กอีกโอ้ยจะเป็นเบอร์